สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับกลับมาในคลิปนี้ก่อนหน้านี้ครับเราเคยทำเรื่องของนักเตะต่างชาติหลายคนโดยเฉพาะในช่วงเลขสองการเสริมทัพเนี่ยนะครับมันมีดีลใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มีประวัติที่น่าสนใจตอนแรกเนี่ย ผมไม่ได้รู้เชิงลึกหรอกทีมงานของเรานี่ต้องชื่นชมเขาก็ไปหามาและไม่ใช่การจับแพะชนแกะนะครับมันคือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นในสื่อของประเทศเขาแล้วเราก็ลองเอามาเรียบเรียงครับเราเลยได้เห็นแนวคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหลายๆคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่นักเตะที่หมดสภาพครับแต่เขาอาจจะต้องการความท้าทายใหม่ๆในการออกมาเล่นนอกประเทศหนึ่งในนั้นครับก็คือหลุยส์ อันโตนิโอครับซึ่งนักเตะคนนี้ครับเป็นหนึ่งดีลที่น่าสนใจของลำพูนวอริเออร์อีกแล้วครับเพราะว่าการไปของอเล็กซานเดร กาม่าทำให้ได้นักเตะนำเข้าชั้นดีและการกล้า import นักเตะใหม่มาเล่นกับฟุตบอลไทยที่ไม่ได้ง่ายนะครับดาวดังกว่านี้ก็เอาชื่อทิ้งที่นี่เยอะแล้วแต่ทำไมหลุยส์ อันโตนิโอถึงมาและเบื้องลึกเบื้องหลังคือเงินเดือนที่เคยรับมันมากกว่าที่มาเล่นกับลำพูนหลายเท่าเขา challenge อะไรกับตัวเองและเขาต้องการจุดประสงค์อะไรกับการมาฟุตบอลไทยในครั้งนี้ถ้าพร้อมแล้วครับ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซด์โค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราแล้วก็เว็บไซต์นะครับ thinkcurve dot co สำหรับสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มตราช้างครับโดยอยู่เคียงข้างกับวงการฟุตบอลไทยมากว่า ยี่สิบ ปีและก็พัฒนาทั้งระบบตั้งแต่เยาวชนสโมสรทีมชาติไปจนถึงระดับสากลอย่างที่รู้กันนะครับช้างเองก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับฟุตบอลระดับไทยลีกหนึ่งจนถึงไทยลีกสามรวมกว่า ยี่สิบ ทีมก็ต้องขอบคุณเครื่องดื่มตราช้างที่ช่วยสนับสนุนและผลักดันวงการฟุตบอลไทยด้วยดีเสมอมาครับนักเตะอย่างหลุยส์ อันโตนิโอเกิดที่ริโอเดจาเนโรครับเมืองหลวงของบราซิลเขาเริ่มต้นเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพกับทีมเยาวชนของฟลาเมงโกนี่คือทีมดังในระดับซีเรียอาของบราซิลในปี สองพันสาม ครับด้วยวัย สิบเอ็ด ปีและก็อยู่กับทีมมาถึง แปด ปีครับก่อนจะประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนในปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนที่สโมสรจะเห็นแววว่าเด็กคนนี้มีของครับและก็ทำการต่อสัญญาจนถึงปี สองพันสิบหก และวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันสิบเอ็ด ครับเขาถูกเรียกตัวติดทีมชาติบราซิลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีครับช่วงเวลาหลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลบราซิลครับเพราะว่าเมื่อพูดถึงหลุยส์ อันโตนิโอเขามีภาพจำเป็นเด็กหนุ่มผมหยิกหน้าตาเกลี้ยงเกลาครับสวมเสื้อของฟลาเมงโก หนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศบราซิลรวมถึงเพื่อนร่วมทีมดาวดังอย่าง ronaldinho เตียโกเนเวสแล้วก็เรนาโตอาบรูครับอันโตนิโอเนี่ยเป็นลูกหม้อของสโมสรอยู่แล้วและโค้ช วันเดเล่ลุกเซมเบอร์โกซึ่งเป็นอดีตกุนซือทีมชาติบราซิลที่มักจะหยิบเขาไปใช้งานอยู่บ่อยครั้งและเมื่อเวลาผ่านไปเขากลายเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของทีมเคียงข้างเพื่อร่วมทีมดาวดังของลีกอย่างเรนาโตอาบรูเตียโกเนเวสและเหนือสิ่งอื่นใดครับคือ ronaldinho นักเตะที่เคยได้รับการขนานนามว่าดีที่สุดในโลกอยู่ช่วงหนึ่งครับตัวของอันโตนิโอเนี่ยนะครับเป็นนักเตะในตำแหน่งที่สื่ออย่างยะฮูในเวอร์ชั่นภาษาบราซิลเคยบอกไว้ว่า Segundo Volante หรือที่แปลเป็นไทยก็คือว่าพวงมาลัยพวงที่สองอันนี้หมายถึงพวงมาลัยรถยนต์นะครับก็ถอดความอีกชั้นหนึ่งก็คือมิดฟิลด์ที่ยืนอยู่ต่ำกว่าครึ่งสนามแต่มีหน้าที่คอยขับเคลื่อนเกมรุกคอยเติมขึ้นไปเพื่อช่วยเหลือนักเตะที่เป็น playmaker ซึ่งคนคนนั้นในทีมฟลาเมงโกก็คือ ronaldinho นั่นเองครับในช่วงแรกๆเนี่ยอันโตนิโอซึมซับวิธีการสอนของ ronaldinho มาไม่น้อยเหมือนกันและเขาเนี่ยก็ไม่ปฏิเสธว่าตัวเองเก่งขึ้นจากการได้เล่นร่วมกับนักเตะผู้เคยพิชิตฟุตบอลโลกและก็ได้แชมป์รายการเมเจอร์ใหญ่ๆหลายรายการในยุโรปประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายอันโตนิโอบอกนะครับว่าการได้เล่นกับทาง ronaldinho เนี่ยยอดเยี่ยมมากนี่คือผู้ชายที่ไม่ธรรมดาสนุกสนาน enjoy อยู่เสมอการได้เล่นกับเขาทำให้อันโตนิโอได้เรียนรู้การอ่อนน้อมถ่อมตนคนอย่าง ronaldinho เนี่ยเต็มใจที่จะสอนทุกสิ่งที่เขารู้และเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวของคนที่ได้เรียนรู้เสมอครับซึ่งอันโตนิโอเนี่ยก็พบว่าการเล่นคู่กับ ronaldinho เนี่ยนะครับจะต้องปล่อยให้เขาเล่นอย่างอิสระนะครับได้สร้างสรรค์เกมและก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวของเขาเองจะกลายเป็นดาวเด่นเมื่อได้เล่นเคียงข้างกับ ronaldinho ครับการถ่อมตัวของ ronaldinho คือสิ่งที่ใครที่เคยได้ร่วมงานกับเขาก็บอกแบบนั้นครับแต่สำหรับอันโตนิโอนั้นอาจจะแตกต่างไปสักหน่อยเพราะในช่วงที่เขาเนี่ยเล่นกับ ronaldinho เป็นช่วงที่ ronaldinho เนี่ยไปถึงจุดสูงสุดแล้วและกำลังมาถึงช่วงขาลงครับก็ทำให้ตัวของ ronaldinho เนี่ยไม่ค่อยได้โฟกัสกับเกมฟุตบอลมากมายนักอยากจะมาซ้อมก็มาอยากไปปาร์ตี้ก็ไปซึ่งนั่นทำให้อันโตนิโอที่กำลังอยู่ในวัยล่าฝันครับในเวลาไม่ถึงหนึ่งปีในอาชีพของเขาที่ฟลาเมงโกอันโตนิโอก็แสดงความมุ่งมั่นจริงจังอย่างเต็มที่เกินเด็กนะครับแต่ในขณะเดียวกัน ronaldinho ขาดซ้อมแล้วก็เรื่องของการขาดซ้อมเป็นเรื่องปกติที่ฟลาเมงโกในช่วงที่เขากลับมาหลังจากการไปค้าแข้งที่ยุโรปครับและเมื่อเขาถูกถามถึงสิทธิพิเศษที่ ronaldinho มีกับสโมสรฟลาเมงโกเนี่ยนะครับมันมีบางเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็คือ ronaldinho เนี่ยได้ไปคอนเสิร์ตกับอาเดโนในคืนก่อนที่สโมสรจะมีการซ้อมในตอนเช้าในวันต่อไปและในที่สุดครับ ronaldinho ก็ไม่ได้ซ้อมครับซึ่งอันโตนิโอเนี่ยนะครับก็เล่าเรื่องนี้ครับจนถึงขนาดที่เขาเนี่ยให้สัมภาษณ์เหมือนกับเป็นการหยิกเกมหยอกแต่กล้าแซวลูกพี่เลยครับเขาบอกว่า ronaldinho เนี่ยไม่ได้ลงซ้อมเมื่อวาน มันก็เป็นแบบนั้นแหละครับแบบที่เขาบอกนี่แหละเขาไม่อยู่กับทีมมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวและการที่เขาหยุดซ้อมมันเป็นเรื่องปกติเอาเป็นว่าผู้นักข่าวหรือพวกคุณเนี่ยชักจะถามเรื่องที่ทำให้ผมงานเข้าแล้วนะครับแม้ว่าสิทธิพิเศษที่ทำให้อันโตนิโองานเกือบเข้าแต่ช่วงเวลาดีๆระหว่างเขากับ ronaldinho ก็มีมากกว่านั้นเยอะครับเขาเคยเล่าถึงเกมที่มันตราตรึงใจสุดๆนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปี สองพันสิบเอ็ด ซานโตสเจอกับฟลาเมงโกเป็นค่ำคืนที่มหัศจรรย์ที่สองอัจฉริยะนักฟุตบอลพบกันครับมี ronaldinho กับเนย์ม่าร์ครับซึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์ของซานโตสในตอนนั้นเป็นตัวทีเด็ดในทัวร์นาเมนต์นั้นด้วยครับหลังจากซานโตสขึ้นนำ สามศูนย์ ในช่วงครึ่งแรกจากนั้นครับทัพแดงดำผู้เล่นที่สวมเสื้อหมายเลขสิบ ronaldinho ยิงสามประตูรวดครับคว้าชัยชนะนัดนี้ไปครองด้วยสกอร์ ห้าสี่ ซึ่งอันโตนิโอมีส่วนร่วมกับประตูแรกแต่เป็น ronaldinho ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเชื่อครับเขาบอกว่าครั้งนั้นเนี่ยนะครับออกมาพร้อมกับชัยชนะมันเป็นหนึ่งในเกมที่สำคัญที่สุดในชีวิตของอันโตนิโอมันตราตรึงใจอย่างมากครับสำหรับเขาเขาพยายามดูการเคลื่อนไหวเหล่านั้นและจดจำเอาไว้ว่า ronaldinho เล่นยังไงและหวังว่า จะเอาสิ่งสวยงามเหล่านี้มาใช้สักครั้งหนึ่งและได้เห็นมันอีกสักครั้งหนึ่งเหมือนกันแม้ว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมได้แต่อันโตนิโอก็ประสบปัญหาบาดเจ็บที่ไหล่อย่างร้ายแรงครับจนเขาต้องเข้ารับการผ่าตัดซึ่งมันทำให้เขาต้องเริ่มเส้นทางเป็นนักเตะพเนจรครับลงเล่นกับหลายทีมในลีกของบราซิลจนกระทั่งย้ายไปอยู่กับชาเปโคเอนเซ่ในปี สองพันสิบแปด แต่ก็อยู่ได้เพียงแค่ครึ่งฤดูกาลนะครับก่อนที่จะเบนเข็มหาประสบการณ์ใหม่ในลีกบนทวีปเอเชียและที่แรกที่เขาเลือกก็คือสโมสรอย่างอัลชาบับในลีกซาอุดิอาระเบียก่อนที่จะไปเล่นในสโมสรอย่าง เอฟ ซี บานิยาสในลีกของ ยู เอ อี นะครับก่อนที่เขาเนี่ยจะกลับมาค้าแข้งกับสโมสรบ้านเกิดอีกครั้งอย่างทางบรูซ เอส ซี เวลาผ่านไปครับณตอนนี้อันโตนิโออายุ สามสิบ ปีเขากลายเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์มากขึ้นมีหนวดมีเคราแล้วก็ทรงผมที่ไม่ได้ฉูดฉาดเหมือนสมัยก่อนแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยดีกรีผ่านการลงเล่นให้กับทีมที่ดีที่สุดอย่างฟลาเมงโกมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เกมและผ่านประสบการณ์การเล่นในต่างแดนผ่านการปรับตัวและเรียนรู้วัฒนธรรมต่างถิ่นมาแล้วทำให้หลุยส์อันโตนิโอกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองในศึกไทยลีกเลกสองนี้ครับเหนือสิ่งอื่นใดกุนซือของลำพูนวอริเออร์ชุดนี้คืออเล็กซานเดร กาม่าผู้ขึ้นชื่อเรื่องของการ import นักเตะบราซิลและใช้งานแข้งแซมบ้าได้เต็มประสิทธิภาพก็ยิ่งทำให้การเดินทางครั้งใหม่ของหลุยส์อันโตนิโอเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของทัพราชันโคขาวเวอร์ชั่นยกเครื่องใหม่อย่างแท้จริงนะครับสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับ ผมพูดให้ฟังไปแล้วว่าตอนไปเล่นที่อัลชาบับพูดถึงอัลชาบับเป็นทีมที่มีเงินนะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่เขาเล่นในตะวันออกกลางหลายทีมเนี่ย หลุยส์ อันโตนิโอโกยเงินไปเยอะมากนะครับเคยเล่นโดยได้ค่าเหนื่อยต่อปีเนี่ยนะครับสูงกว่าหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐคือสามสิบห้าล้านบาทและช่วงนี้เขาเล่นในตะวันออกกลางประมาณ สามสี่ ทีมผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาได้เงินเป็นเงินไทยรวมๆกันนะครับเกินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทครับก่อนที่จะมาอยู่ที่ประเทศไทย และมารับเงินเดือนประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทครับนี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นและจะเป็นสัญญาระยะสั้นในช่วงเวลาหกเดือน ถ้าเกิดเขาทำได้ เขาจะขอค่าเหนื่อยในเรทที่เขาต้องการ ก็เป็น challenge สำคัญที่อเล็กซานเดร กาม่าต้องรีบตอบรับครับเพราะนี่คือกำไร กับโปรไฟล์ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าเคยเล่นกับทาง ronaldinho คุณจะมีทั้งลูกเกเรและคุณจะมีทั้งลูกมืออาชีพที่คุณจะได้มาแต่คุณจะมาใช้งานยังไงกับฟุตบอลไทยลีกที่มันไม่ธรรมดานะครับและถ้าเกิดว่าฟอร์มดี จะไปกันต่อในรูปแบบไหนเอาเป็นว่าทำให้ลำพูนขึ้นมาและเห็นชัดเจนดีกว่าว่าลำพูนต้องไม่ใช่ทีมที่หนีตกชั้นตลอดทั้งในช่วง สิบห้า เกมที่เหลือเพราะกาม่ามีเดิมพันที่ดีกว่านั้นนะครับรอดตกชั้นได้โบนัสอีกและถ้าเกิดทำทีมขึ้นมาอยู่ในจุดที่มันเกินความฝัน มันก็จะเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจกับการ import ผู้เล่นดังๆเข้ามาและประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าโปรไฟล์ดังก่อนหน้านี้จะมาตายที่ลีกบ้านเรามากมายก็ตามครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณด้วยเครื่องดื่มตราช้างครับแล้วก็ฝากติดตามข่าวสารกิจกรรมดีๆของเครื่องดื่มตราช้างไม่ว่าจะเป็นช้าง Music Connection ซึ่งมีจัดกันตลอดทั้งปีหรือว่ากิจกรรมเกี่ยวกับฟุตบอลทีมชาติไทยฟุตบอลไทยลีกก็มีของรางวัลมาแจกแฟนๆอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสามารถติดตามได้ทาง Facebook ช้าง World เลยนะครับทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซด์โค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราแล้วก็เว็บไซต์ครับ thinkcurve dot co เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ